สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงรายการ ห้า อาสาพาชิม ผู้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทานอาหารกันที่แถวรังสิตคลอง หก ค่ะ ร้าน About Brewing นะคะ ร้านนี้ตกแต่งสไตล์ยุค american ห้าสิบ ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่ซ่อนอยู่ในซอยหมู่บ้าน แถวแถวคลอง หก นะคะ แถวแถวใกล้ๆกับราชมงคลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะมีเมนูอาหารเด็ดๆอะไร กาแฟอะไรอร่อยๆบ้างนะคะ และตกแต่งร้านเก๋ขนาดไหนไปชมกันค่ะ ร้าน About Brewing ตกแต่งร้านแบบ american style พี่เจ้าของร้านมี inspiration ในการตกแต่งร้านจากสิ่งที่เขาชอบและสะสมค่ะ โดยการนำของที่รักที่สะสมเนี่ยมาเป็น prop ในการตกแต่งร้าน พอผู้เดินเข้าไปในร้านได้สัมผัสถึงบรรยากาศสุดคลาสสิก นึกว่าตัวเองหลุดเข้าไปอยู่ในหนังยุคห้าสิบเลยนะคะ และที่เก๋มากๆเลยก็คือเขามีรถอเมริกันคลาสสิกจอดอยู่ให้ลูกค้าเนี่ยมาแวะเช็คอินถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ แก้วนี้นะคะคือ Nitro Passion Rose ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานกำลังดีค่ะ ดื่มและสดชื่นมากๆเลย อร่อยนุ่มนวลสุดๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูของทางร้านนะคะ ได้มาหลายเมนูมากๆเลย แต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นแบบสไตล์ American diner ยุค ห้าสิบ นะคะ แถมมีมิลเชคอันนี้มาด้วย น่าจะอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูค่ะ มิลเชคช็อกโกแลตของทางร้านหอมหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็น pork chop steak ราดซอสเกรวี่สูตรของทางร้าน จะบอกว่าหมูที่เขาหมักเนี่ยนุ่มและหอมมากๆเลยนะคะ จานนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ สปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ รสชาติเผ็ดอร่อยพอดีพอดี เรียกได้ว่าทางร้านเนี่ยปรับรสชาติให้เหมาะกับที่คนไทยชอบเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ในส่วนของเมนูทานเล่นเขาก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นเมนูกุ้ง stick ค่ะ ทานเล่นเพลินๆผู้ชอบมากค่ะเมนูนี้ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือเมนู signature ของเขาค่ะ เบอร์เกอร์หมูเบคอนนะคะ grill หอมๆ อร่อยมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โบ๊ทนะคะ เป็นพี่ผู้คนหนึ่งนะคะ เป็น partner ผู้ร่วมก่อตั้งร้านนี้นะคะ About Brewing ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะให้พี่โบ๊ทช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าทางร้านนะคะ มีแบบอะไรเด็ด ๆ บ้างนะคะ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของทางร้านค่ะ
ครับจริงๆร้านของเราเนี่ยจะมีอยู่สองสาขาครับจะมีสาขาหนึ่งอยู่ที่นนทบุรี
ค่ะ
สาขานี้เหมือนผมได้มาเป็นน้องเขย
ค่ะ
ของพี่พี่เขามีกลิ่นอายในความชอบของความเป็นอเมริกันครับ
ค่ะ
เราก็เลยเห็นร้านมันน่าสนใจก็เลยอยากจะ add story ของกาแฟ
อ๋อค่ะ
เข้ามาครับแล้วก็เป็นเหมือนกลิ่นอายความเป็นอเมริกันยุคห้าสิบครับก็จะมีพวกอาหารต่างๆของเราที่จะเป็นถือว่าเป็นเมนูเด็ดเนาะก็จะมีกาแฟแน่นอน
อ่า ค่ะ ค่ะ
กาแฟเราก็จะมีความลึกซึ้งในด้านศาสตร์ของกาแฟแล้วกันครับไว้ไปตามใน
ค่ะ
About Brewing ทุกๆรูปแบบได้ครับ
อ่า
ส่วนอาหารเนี่ยเราก็จะมีการคิดค้นสูตรให้มันร่วมสมัยเข้ากับลิ้นคนไทยด้วยแต่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นอเมริกันเช่นพวกเบอร์เกอร์
ค่ะ
มีร่วมร่วมอย่างสปาเกตตี้แล้วก็จะมีพวกเมนูอย่าง มิลเชคครับ
อืมเมื่อกี้แบบว่าเห็นเมนูในเมนูน่าทานทุกเมนูเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปลองชิมว่าอะไรเด็ดบ้าง เมื่อกี้เดินเข้ามาค่ะพี่โบ๊ทเห็นว่าแบบว่าทางร้านเนี่ยตกแต่งแบบ American ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าในซอยจะมีร้านแบบนี้ค่ะ พี่โบ๊ทมีไอเดียยังไงในการตกแต่งร้านบ้างคะ
จริงๆอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่เขยนะเพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยมันไม่ได้มีความตั้งใจจะเป็นร้านโดยตรงเป็นเรื่องจากความชื่นชอบของพี่เขาแล้วเราก็เหมือนมาร่วมแจม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งของต่างๆที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ของตกแต่งนะแต่เป็นเหมือนอารมณ์ของสะสมของพี่เขามากกว่า
สวยมาก
ซึ่งมันสวยครับเราก็อยากให้ทุกคนได้เจอแล้วลึกกว่านั้นคือมันเป็นของจริงๆคือเป็นสมมติตู้โค้กอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นตู้โค้กจากอเมริกันยุคนั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งบางครั้งยังติดข้าวของคนอเมริกันมาด้วยนะครับ
สั่งนำเข้ามาโดยตรงเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ใช่ครับมันก็เลยจะมีกลิ่นอายที่ไม่ใช่แบบเป็นของรีบิวขึ้นมาใหม่แต่เป็นของแท้ๆดั้งเดิมเลย
คลาสสิกมากจริงๆ
ใช่ครับอันนี้อาจจะต้องให้พี่เขาเล่าครับใครมาเจอพี่เขาก็ถามได้เลย
อ๋อ พี่ก็จะอยู่ร้านประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่พี่เขาก็จะไม่ตอบอยู่ดีครับ
ให้ดูเฉยๆอะไรเช็คอินถ่ายรูป
แต่ ใช่แต่เราจะได้อินว่าเอ้ยมันมาไม่ได้แบบเป็นของที่เราสร้างอะไรแต่พอมาอยู่เราจะมีกลิ่นอายพอเราได้อยู่กับมันจะรู้ครับเนื่องด้วยความเก่าของมัน
ค่ะ ใช่เก๋มากผู้ชมนะคะ เก๋มากๆเลยนะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย โอ้โห แบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกตู้โค้กหรืออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ เหมือนแบบไปอยู่ไปอยู่ในแบบฮอลลีวูดยังไงอย่างนั้นเลย แล้วแถมมีรถเปิดประทุนตรงนั้นด้วยรถอเมริกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เจ๋งมากวัยรุ่นก็จะชอบใช่ไหมคะมาเช็คอินกัน
ครับเพราะรถนี่ก็เป็นรถที่ยังใช้งานอยู่จริงนะครับจริงๆก็เป็นที่หลบแดดเฉยๆ
อ๋อค่ะ
<laughs> คือพี่เขารักรถมากครับแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ห่วงก็คนสามารถมาถ่ายรูปกับน้องเขาได้
อ๋อ ไม่แล้วพี่เขาว่าไหมคะเมื่อกี้ผู้แอบไปนั่งถ่ายรูปด้วย
ไม่เป็นไรครับมันเป็นเหมือนความภูมิใจนะเพราะว่ารถพวกนี้อาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆตัวผมเองก็มาได้เจอก็เลยรู้สึกว่าเอออินไปกับมัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอาทุกอย่างมาเขย่ารวมกันออกมาเป็น About ห้าสิบเนี่ยนะครับ
แล้วจะพี่โบแนะนำค่ะว่ามีเมนู signature อะไรของทางร้านบ้างคะที่ว่าแบบมาแล้วเนี่ยจะต้องสั่งเลยเด็ดมากอร่อยมาก
จริงๆถ้าเป็นเรื่องของเครื่องดื่มก่อนนะครับออเดิร์ฟก็จะเป็นเมนูกาแฟครีเอทีฟก่อนครับ
อืมค่ะ
จะจะมีเรื่องของกาแฟ honey lemon คือเป็นกาแฟ
ค่ะ
mix กับมะนาว
ค่ะ
ต่างๆหรือเป็นกาแฟ nitro ที่จะมีความละมุนของโฟม nitro ของทางสำนักเรา
อ่าสำนักเลย
มันก็จะมีความนุ่มละมุนละไมครับแล้วก็จะมีเรื่องของกาแฟในเชิงแบบคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆกาแฟซีเรียสก็จะเป็นกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
specialty นะครับมันก็จะมีกาแฟที่จริงๆคอกาแฟสมัยนี้น่าจะพอทราบกันอยู่แต่เราก็ถือว่าเรียนเชิญนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ทราบว่ามี specialty ด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ที่นี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็ได้ลองดื่มอยู่หลายแก้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
แบบว่าเด็ดมากทุกแก้วเลยค่ะงั้นช่วงท้ายนี้นะคะมาให้พี่โบ๊ทฝากร้านกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับยังไงก็ขอฝากร้าน About Brewing ด้วยนะครับเราจะมีอยู่กันตอนนี้มีอยู่สองสาขานะครับ
ค่ะ
สาขาแรกจะอยู่ที่นนทบุรีจะเป็นกลิ่นอายเหมือนกาแฟยามเช้าครับเปิด
ค่ะ
เจ็ดโมงปิดห้าโมงเย็นซึ่งอาจจะมีสาขา
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ได้ในเร็วๆนี้ครับเป็นธีมป่าป่า
อ๋อ อืมที่ไหนคะแถวไหนคะ
เน้น ที่นนทบุรีเหมือนกันครับครับสามารถติดต่อได้ทางเพจและก็เบอร์โทรครับเราพร้อมตอบทุกช่องทางครับ
อ๋อทำเรียกอ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ ก็ลองไปแวะชิมนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็กาแฟที่สาขานั้นเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าทุกสาขาก็มีความจุดเด่นอะไรที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้รายการห้าอาสาพาชิมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โบ๊ทมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะมาเล่าเรื่องราวของร้าน About brewing ให้ฟังนะคะ ใครอยู่สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยค่ะ ถ้าเกิดร้านไหนนะคะ อยากให้อาสาพาชิมนะคะพาไปชิมที่ไหนเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ